สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้ ผมจะออกไปตลาด ไปหาซื้อ บะก้วยเต้ด ซื้อหมูมาทำ ไอ้ ส้มตำทาง พื้นบ้าน พื้นบ้านทางภาคเหนือครับนะตำใส่ขิงใส่กะปิ แล้วก็จะทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันเด้อครับเด้อจากนั่งรถมากันแล้วสักพักหนึ่งครับนี่ใกล้จะถึงตลาดแล้ว ตลาดอยู่ข้างหน้าโอ้นะครับติดกับแยกไฟแดงเลยนะตลาด นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆตลาดนะ นี่ครับเข้ามาจากตรงนี้นะ มีสาวๆมีน้องๆมานั่งตัวตัวฟังในรถตัวผม โอ้ คนหันแน่หนีช่วย งานบอก แต่เราจะไปซื้อ อันนี้ครับ อันนี้เป็นโซนอาหารทะเลแต่เราไม่กินนะ เราจะไปกินอะไร เราจะไปซื้อขนมจีน เราจะเอาน้ำยาผสมกันนะน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิผสมกัน ก็จะเอาแบบ ตะกร้าแบบนี้ไปตะกร้าหนึ่ง ก็เราต้องไปทำส้มตำกินเลย เดี๋ยวจะรีวิวการทำส้มตำเหนือให้กินนะอยากจะบอกว่าน้ำยาเปิ้ลอร่อยมากร้านนี้
พี่หกสิบบาทจ้า
ฮ้อนขนาดแบบ หลังจากที่ซื้อ ขนมเส้นเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ขออนุญาตไปเดินซื้อของที่เหลือนะครับมีหมู มีมะละกอนะ หลังจากที่ไปตลาดมานะครับเนาะ นี่ครับก็ได้ ครัวมาแล้ว นะครับ บะก้วยเต้ด ขนมเส้นหมู ทีนี้ก็จะเข้าครัว ไปทำกันเลยครับ แต่เราต้องไปตามหาผู้ช่วยตัวน้อยเขาก่อนนะน้องใบเตยนะ เดินทางมาถึงบ้านอาจารย์แล้วนะ เดี๋ยวต้องตามหาผู้ช่วยตัวน้อยๆของเราเชฟใบเตยอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่เองครับเชฟใบเตย นะครับ เราต้องเอาเชฟใบเตยไปช่วย ไปไป เราจะทำ สามชั้นทอดน้ำปลา ไส้อ่อนทอดกระเทียม ไปลุย นี่ ครับหลังจากเข้าครัวมาแล้ว เอาไปมาเริ่มทำกันเลยนะ ตอนนี้เชฟเตยกำลัง ปอกกระเทียมเพื่อที่ จะ ทำ ไส้อ่อนทอดกระเทียม แล้วก็จะมีสามชั้นทอดน้ำปลา ให้ผมก็จะ ทำ ตำก๋วยเตี๋ยว แล้ว บอกก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอกเขาไปซับมาอยู่ โอ้ฮ้อนขนาด ตอนแรกว่าอยาก ทำคลิปไปซื้อพัดลมนะครับ แต่ก็บ่ไหวอากาศมันฮ้อนก็เลยเปลี่ยนแผนกลายไปเป็น ทำคลิป ทำส้มตำดีกว่า มีอย่างมากมายครับโอเคมีพริกมีกระเทียม มีกะปิ นะแล้วก็ใส่ ขิงหน่อยหนึ่ง เพื่ออรรถรสเพิ่มรสชาติในให้มันเผ็ดฮ้อนตามสไตล์ ภาคเหนือเฮานะ แต่รสชาตินี้ ขอบอกเลยเหมาะขนาดแน่นอน อันนี้บ่ได้อู้เล่น บ่ได้หมู แต่อร่อยอร่อยแท้ สองสี่ เอากี่เม็ดดี
หก
หก
สิบไปเลย
เจ็ด เอาเจ็ดเม็ดพอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดขิงแฮม ใส่กระเทียมสองกีบ
ใหญ่มาก
ใส่กระเทียมพริกใหญ่ เราจะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะล้างล้างแล้วก็ลวก ลวกแล้วก็ทอด
นะก็ลวกแล้วก็ทอด
แม่น ขิงครับ วันนี้เข้าครัวกับเชฟตั้มครับมิชลินสตาร์
ยา สตาร์
ตอนนี้ก็เตรียมของอะไรเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดเราจะลวกไส้ก่อน หลังจากที่เราลวกเสร็จเนาะ เราก็จะมาซอย ซอยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทอด ไอ้กระเทียมนะครับเนาะ ลืมซื้อแป้งกรอบ ความจริงมันต้องใส่แป้งกรอบตัวนะ พอดีลืมบ่เป็นหยัง เดี๋ยวดัดแป้งออกเป็น ใส่น้ำปลาแล้วก็ทอดกระเทียม เอาเท่าที่มีครับ อาหารบ้านๆ เอาละ รอน้ำมันเดือดสักพักนึงครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักพักนึง แล้วก็ เดี๋ยวจะทอดครับ โอ้ฮ้อนขนาด หลังจากนี้ไป เราก็จะทอด เอาเริ่ม เริ่มยัง น้ำมันฮ้อนแล้วเทเลยครับสำหรับของเราเทเลยนะ กระเด็นแน่นอน ผมคิดว่ามันต้องกระเด็นแน่ เบาไฟ เบาไฟโอ้ว้าว คั่วไปเรื่อยๆครับ ให้มัน เหลือง คั่วจนมันเหลืองนะ เรื่อยๆ ตอนนี้มันก็ขาวอยู่นะ หลังจากทอดไส้เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทอดสามชั้น สามชั้นทอดน้ำปลานะ ชิมดูครับ อือหือ สุดยอดครับอร่อย หลังจากที่เราเจียวกระเทียมเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หอมหอมทะลุโทรศัพท์ไหม โคตรหอมเลยจะบอก หอมแต๊ะๆเลยเนี่ย สุด
ลำดับต่อไปนะนี่เลย signature signature ก็คือบะก้วยเต้ด ดูนะครกนี้ พอเลย เหมาะขนาดนะ กินมันหอม มันอยากกินมันละ ใช่ มันหลาย มันหลายปุ๊บปุ่นปุ่นปุ่น ชิมก่อนนะ
สุดยอด เหมาะ เชฟเตยอยู่ไหนบ้างเชฟเตยมาชิมเนาะ โอ้หม้อขนาดเอ้าเชฟเตยมาชิมเนาะ หม้อป่ะ โอ้ยนี่ละ บ่ได้ขี้อูเด้อเหมาะแตะเด้อ
น้องเพนชอบอะไร น้องเนยชอบอันนี้
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนี่ครับรูปร่างหน้าตา ส้มตำเหนือครับ เครื่องเคียง มาครับมา หิวแล้วพี่น้อง แล้วอ้าวลุยเด็กๆกินเลยครับ กินเลยครับลุยเลยครับ
สุดยอด
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย
สุดยอด สุดยอด อร่อยมากครับอันนี้หนังไก่
อีก เออ ฉันไม่ไหว
อร่อยไหม
อันนี้กินได้อร่อย
กินแป๊บเดียวอ่ะ น้องนายกินแป๊บเดียวหมด น้องนายกินแป๊บเดียวหมด
กินมาได้
น้องนายกินแป๊บเดียวหมด
อืมรีบกินจ้ะ
สุดยอดครับอร่อย
ไม่ได้นะ
เผ็ดไปหน่อยฮะ แต่รสชาตินี่สุดยอดอร่อย
ยังไงนะเจ้านาย
สุดยอด
เออสุดยอดครับ
นี่พ่อ
สุดยอด
ยอด
ไปเอาเองลูก
เอาเลย
สุดยอด
สุดยอดนะครับเด็กน้อยยังบอกสุดยอดเลย โบราณมันต้องกู้อยู่แล้วนะครับเนาะเด็กโกหกกับแฟนครับ ฟังเด็กครับเด็กบอกว่าสุดยอดนี่แหละ นะครับ คำย่อยๆ
แล้วทำไมถึงมา
คำย่อยๆ
ติดตัดเลย
แล้วก็ลงเส้น
สุดยอด
ยอด ลงเส้น ทอดยังไง
ดูจนจบ แล้วก็หนีไป
สอง สอง
หมูทอดน้ำปลาตะกี้นะ เหมาะ
เฮ้ย หนูยังไม่ได้กินเลย เป็นไง
เจ็ดด้าน
สุดยอด
ส้มตำอร่อยเลย
แต่เผ็ด
กำลังดี
นะ
กำลังดี
บอกที่เผ็ดอ่ะ
ถ้ามันเผ็ดไม่อร่อย
สู้เชฟเตยไม่ได้ เผ็ดได้ไปแบบเชฟเตยบอกกำลังดี
งานไม่เอากินเร็วๆไป เฮ้ย
อืมอ้วน ไปแล้ว มันเป็นนะ ต้องเขาเองเออ
เขาบอกไม่กินข้าว เฮ้ยข้าวหมดแล้ว
นั่นเลย
กินไปเลย
นี่ไง
เรา
กิน
นี่ไง
ไป
เหมาะเหมาะ
เขาไม่ค่อยรู้ อันนี้คือผัก อันนี้คือผัก
ปลานิลทอด
กันอึดเนี่ย พูด คนนี้พูดนะ ไป ก็
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ที่ก่อนนะครับเนาะ
เลย จะทำ
หมดละอิ่มพอดี
อะไร
ฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับเด้อ อันนี้ก็เปิดช่องใหม่กดติดตามกันยังมานักเตือ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ
สุดยอด
ดังๆดังๆ
สุดยอด สุดยอด